มาครับมาชิมด้วยกันครับผม หอมอร่อยมากนะครับ ฟินมากเลยครับผม ขนมเปี๊ยะนำโชคครับ พลาดไม่ได้เลยครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับผม อร่อยมากนะครับผม อือหือ อือหือ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้เพื่อนจ๊ะเอ๋ครับ ส่งของมาให้กินนะครับ เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนที่ส่งมานะครับ นี่คือของที่เพื่อนส่งมาครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับข้างในเป็นอะไรครับ ว้าว เป็นกล่องสีทองซะด้วยนะครับผม ขนมเปี๊ยะนำโชคนั่นเองครับผม ขนมเปี๊ยะนำโชคครับผม อยากกินแล้วครับ เราแกะกล่องกันเลยครับ ครับอยู่ถนนนะครับ ผมก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ผมก็ย่างไส้กรอกกับพี่ขายด้วยนะครับ หน้าบ้านนะครับ ผม เดี๋ยวมาดูขนมกันเลยนะครับ นี่แหละครับ หน้าบ้านติดถนนนะครับ ผม เสียงรถอ้อยก็จะรบกวนประมาณนี้แล้วครับผม ใกล้ตรุษจีนแล้วครับ ทุกๆคนโอ้โหน่ารับประทานมากเลยนะครับผมขนมเปี๊ยะนะครับผมใหม่ไข่ทะลักนะครับผม ขอพูดใหม่ครับ ขนมเปี๊ยะใหญ่นะครับ ไข่ทะลักนะครับผม สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ ราคานะครับพิเศษนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับผมจากสิงห์บุรีครับ ขนมเปี๊ยะนะครับน่ารับประทานมากเลยครับ เพื่อนๆครับสนใจสั่งได้นะครับผมทักแชทมานะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้นะครับผม นะครับเดี๋ยวจ๊ะเอ๋ติดต่อกลับนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่าส่งนะครับห้าสิบบาทนะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับผม สั่งนะครับ สิบนะครับผมสิบกล่องนะครับกล่องสวยๆดูสิครับผมสุดยอดมากเลยครับ กล่องสวยงามครับผมมั่งมีสีสุขด้วยนะครับ นี่นะครับ สิบกล่องนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมตกกล่องละแค่ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมส่งฟรีนะครับสิบกล่องนะครับ หรือถ้าเกิดจะซื้อนะครับไปกินไปฝากนะครับเพื่อนๆได้นะครับผม สามกล่องนะครับโปรโมชั่นส่งฟรีครับกล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทห้าร้อยสี่สิบบาทครับผม นี่นะครับห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับกล่องสวยมากเลยนะครับ มั่งมีสีสุขนะครับผม นี่เลยครับผม เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักนะครับ แป้งบางไส้นิ่มนะครับผมขนมเปี๊ยะนำโชคนะครับ สูตรนมสดด้วยนะครับ ครับ อร่อยซอยแปดนะครับผมอร่อยซอยแปดสิงห์บุรีครับผม อร่อยซอยแปดสิงห์บุรีครับ เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลักนะครับผม น่ากินครับ ครับเมื่อกี้ผมตอนแกะน่าจะคว่ำกล่องนะครับผมก็เลยทำให้หน้ามันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับโอ้ไข่ทะลักจริงๆครับผมดูสิครับยั่วๆเลยครับ ขอสักคำนะครับตอนนี้นะครับผม มาครับมาชิมด้วยกันครับผม หอมอร่อยมากนะครับ ฟินมากเลยครับผม ขนมเปี๊ยะนำโชคครับ พลาดไม่ได้เลยครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ใจ Channel ด้วยนะครับผม อร่อยมากนะครับผม อือหือ อือหือ ครับยังไงก็สนใจนะครับอร่อยมากเลยนะครับผม ส่งครับฟรีนะครับสั่งสิบกล่องนะครับผม แล้วก็ลดด้วยนะครับผมนอกจากส่งฟรีแล้วครับจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ครับผมส่งฟรีด้วยนะครับสิบกล่องนะครับเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับผม มีความสุขมากๆนะครับทุกคนแล้วพบกับเจเอ Channel ใหม่นะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Kick.